เฮ้ยถึง ศูนย์บริการอุ้ยลองเดินไปดูซิว่า มีอะไร เดินไปก่อนแล้วค่อยไปเข้าข้างในเนี่ย เราต้องไปปั๊มสมุดข้างใน อันนี้คืออะไรอ่ะ
ครั้งละไม่เกินสิบคนเส้นทาง อะไรศึกษาธรรมชาติ
อืม เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
โอ้โหไกลไปไหม แปดกิโล
คุณอยู่ที่นี่
เราก็เดินไปแค่สุดสะพานแล้วก็กลับมาไง
<laughs> ใช่ไง
ถ้าแปดกิโลมันไกล
ห้วยลำตะคองอันนี้เหรอ
ไม่มันเดินแค่ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็
ไม่อันนี้จะเดินไปทำไปทำอะไรไปไหน
ข้ามกลับมา เส้นทางกองแก้ว
อ๋อให้ไปดูแบบ พันไม้อะไรอย่างนี้
อืมดูตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวดูสิ
ใช้เวลาสี่สิบห้านาที
บรรยากาศดีเนาะ สวยงาม
อืมมันน่าจะนี่ของมันเอง
กลุ่มๆก้อน
เป็นไป อ๋อนี่ อ้าว ไม่ข้ามสะพานเหรอ เราเดินข้ามสะพานเล่นกัน ทุกคน อุ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยปลาเต็มเลยว่ะ
รองรับน้ำหนักนะกี่กิโล
มันรออาหารหรือเปล่าหรือรอห้างแห้ง แต่ว่ามันทำไมมากองอยู่อย่างนี้
เอา
อืม
อุ้ยมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มีครีหมาด้วยหรือครีอะไร
อุ้ย
<laughs>
มันหย่อนมันหย่อน
มันเบี้ยวอ่ะ
มันมัน ใช้คำว่ามันโยนเหรอ
มัน มันต้องที่เธอแน่เลยเพราะเธอน้ำหนักเยอะ
ไม่จริง อุ้ยมันมีต้นอันนี้ด้วยเป็นน้ำเป็นน้ำหนาม
ใช่เหรอ ไม่น่าหมาเราแต่ว่าน่าจะเป็นสัตว์อะไรสักอย่างเธออย่าหันมาเต็มๆอย่างนี้สิ
<laughs> นี่คิวนะ
อ๋อข้ามไม่เกินครั้งละสิบคน
อืม เออครั้งละสิบคน บรรยากาศ
อันนี้ถ้าเก็บเชือกได้จะดีมากเพราะว่าเผื่อคนไม่มองก็ดู
เอามันเก็บได้ไงมัน
มันเป็นเหล็กอ่ะ
มัน เป็น ลองลองขึ้นไปดูตรงนี้ดิ
ใช่หมายถึงว่า มันเอ้ยมันต้องขึงมาอย่างนี้แหละแต่ว่าถ้ามันเก็บลงแบบใกล้ๆอะ
อืม
ดีแล้วคุณไม่ลาดยางปล่อยไปแล้ว
อ๋อเนี่ยเขาเดินขึ้นไปแล้วเขาก็เดินลงมา
อ๋อใครจะขึ้นไปอยู่โน่น
<laughs> โอ้ได้ศึกษาธรรมชาติใช่แหละ
แต่เดินมาก็ไม่รู้หรอกมันคือต้นอะไร
อืม
ต้นต้นไม้
ถ้าเขาไม่ได้เขียนอะไรบอก เหมือน มันมีป้ายบอก หวาย
อ๋อ นี่เขาจะ
อันไหนคือหวาย
นี่ นี่ไหวนี่
นู่น
เออนี่
ที่เป็นกอกอ
ใบมันนะ
คืนนี้เราจะเดินไปแปดโลเลยเหรอ
ไม่
ไม่
<laughs>
ก็เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ก็กลับแล้ว
มันก็จะประมาณนี้แหละ
นี่แหละศึกษาธรรมชาตินะ
อืม
อุ้ยเป็นแบบซุ้มประตูสวยงาม
นี่ไงต้นอะไร ไม่มีป้ายบอก เนี่ยถึงต้นไม้อันนั้นก็ไป ต้นละ
บรรยากาศแบบ ธรรมชาติเวอร์
เหมือนที่ไปเดิน ที่ภูกระดึง ในป่านั้นอ่ะ
เออในป่าน้ำตกนะ
อืม
แต่ แต่เรา เราไปเดินในป่ากันเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่ให้เดินแล้วนะ
เออเขาปิด
อย่างนี้ปิดถาวรเลยเหรอ
เขาไม่ให้เข้า
น่าจะปิด
เขามีเส้นทางแบบ ที่จำกัดไว้ เพราะว่า
อืม
ใหญ่อยู่นะ
เออแค่นี้เลย
น่าจะใช่นะที่
เป็นอย่างจางคู่
ที่ ที่ภูกระดึงก็มี กันอุ้ยต้นอันนี้แบบใบสวยมากเลย อุดมสมบูรณ์
มันห่างกัน ต้นมันห่าง ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
ว่านสาบเสือใบสาบเสือ ไวเวอร์
เดินย้อนกลับ
ไปไหนไปที่ทำการเหรอ
ไปที่เดียวกันเขาไปซื้อกาแฟกันมาจากไหน
มันเด้ง
มีร้านกาแฟด้วยอุ้ยข้างหลังนั้นหรือเปล่า
ไหน
นู่นด้านซ้ายมืออะ <laughs> ถ้าอยากให้แบบปังก็ลองตุ้มเลย
ไม่ได้ โอ้ยทำไมมันดึงดึงดึงแรง
มันเดินมันเด้งตรงที่เราเดินนี่แหละ
เออ
เดินไม่ได้
โอ้ไม่พอ
ไป อุ้ยเมฆเออเมฆฝนเริ่มมาแล้วนะ เมฆฝนเริ่มมาแล้วไปทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าไปในศูนย์บริการ อืม นี่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
หนองครับ
อันนี้ไงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ทางซ้ายเดี๋ยวเราต้องมา ปั๊มสมุดก่อนนะครับก่อนที่จะไป หาของกิน ร้านกาแฟกาแฟนี่ อยู่ตรงนี้ นี่เข้ามาประทับตา นี
โอ้ยกลับ่ ด้าน
<laughs> โอ้ยตายแล้วพอแล้ว
เอาอีกสักที
ช่างมันกับด้านก็ช่างมัน
ก็แปลกใหม่ไง
วันที่ด้วยวันที่ได้ยัง
อ๋อเปิดเปิด
ยังเดี๋ยว อ๋อ
สี่สิบ
ที่นี้
นะ
เปิดดิ
สี่สิบสาม
พอดีเลย
ก็ต้องเอาอันเนี้ยไว้กับเรา
เออ
อันเนี้ย
แล้วคือประทับแบบ ไม่กะมาครั้งที่สามเลยเหรอ <laughs> ประทับเต็มเลย
เอา จุดอื่นก็มีไหม อันนี้วันที่ถูก
อืม อันนี้ด้านใน ด้านในก็จะเป็นแบบ feel เป็นศูนย์ข้อมูลเนาะ จุดท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะ เขาใหญ่ อ๋อนี่ไง ได้รับการเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ อาจจะไปประทับนี่ตรงนู้นปะ
มันยังไม่แข็ง
ต้องให้เขาเซ็นแล้วเซ็นอุ้ยมีแมงอันนี้ด้วย มีแมงอันนี้ด้วย ด้วงมูลสัตว์ด้วงมูลสัตว์ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ตาเหรอ นะ
ใช่ใช่ใช่ ด้วงมูลสัตว์อันนี้อะไรอะ แมลงน้ำในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
แมลงที่อยู่ในน้ำ
อืม อ่ามาตรงนี้ช่างมัน นี่ได้มาแล้ว อันนี้คือ <laughs> อะไรอะกระต่ายเหรอกระต่ายกับ
กระต่ายกับเม่น
อันไหนเม่น
นี่กระต่ายหันมาทางนี้แล้วหันกลับมาทางนี้เป็นเม่น
อ๋อแล้วอีกแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ฉันฉลาดไง อีกตัวหนึ่ง
น่าจะ
ช้างมั้ง
อืม
อืมช้างช้างกับช้างกับงู
เพราะมันมี เพราะมันน่า
<laughs> งูกินจาง
นี่ไงอันนี้
นี่ไง
ช้างกินงู
งวงไงอ่ะ
นี่ เอาเหลืองวง
อ๋อ
อัน
เออ
นี่ว่าช้างนี่เอาหูมันน่ะนึกว่างูนั่น
นี้หูมัน
<laughs> อ๋อนี่ไงมีมีร้านกาแฟมีร้านข้าวนี่ไงร้านสวัสดิการ นะก็กินข้าวก็กินข้าวไปสั่งข้าวแล้วก็กินกาแฟเรานั่งข้างนู้นตรงนู้นก็ได้มั้ง
เดียว
เออไปนั่งข้างไปนั่งตรงมุมนี้อุ้ยนู่นตรงนู้นก็มี
นู่นไงไฟอ่ะ
เออวันนี้มีกาแฟ
ข้าวแกงแน่เลย
ไปดู
นู้นน่าจะเป็นร้านข้าวแกงที่มีไฟไฟอ่ะ
เออมีมีหลายจุด ฝั่งนี้เป็นอาหารตามสั่งร้านสวัสดิการนี่แล้วก็มีกาแฟเขาใหญ่คอฟฟี่ อ๋อนู่นตรงนู้นเต็มเลย
อืม
ที่นั่ง อ๋อนี่ไง นี่ไงเขาเป็นร้านแบบนี้เป็นร้าน ร้านข้าวแกงร้านส้มตรงส้มตำอะไรเงี้ย อันนี้ข้าวแกง แล้วก็มีแบบร้านข้าวแกง ซื้อแล้วก็ไปนั่งกินนู่นไง ซื้อแล้วก็ยกไป
เอาตัวดีๆมันตัว
โอ้ยมีแบบ อ๋อนี่เราสามารถซื้อซื้อแล้วก็ไปไว้ไปกินตอนเย็นได้นะเนี่ยขนมนมเนย กับข้าว นี่
มีข้าวไข่ห่อข้าวห่อไข่
เออมีแกงนะ นี่ ว่าด้านนี้ก็จะมีแบบ ร้าน ผลไม้เนี่ยมีผลไม้ขายนะทุกคนลูกชิ้นร้านลาบข้าวราดแกงอะไรแบบเยอะแยะมากมายอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเรา ไปซื้อข้าวกัน กันนะ
เหรอ
ซื้อข้าว
ไข่ไส้
นี่ได้มาแล้วทุกคน นะ ทั้งหมด สามจาน กับไข่สองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบอ๋อตกจานละหกสามสิบแปดก็เจ็ดสิบ
เอ๊ะ
อันเนี้ยน่าจะแพงกว่า
อืม
ไข่
อืม
อุ้ย
อันนี้สามสิบเอาไหม
นี่ เอา
ใจลูกค้าเหมือนเดิม
อืม
อืม
ขวัญใจเพราะอะไรอร่อย
อืม
อืม
ไม่อร่อยเอาถุงมาคืนป้าเด้อ
<laughs> เอาจะถุงนะ
ได้
เอาจะถุงเมื่อคืน
มาคืนทำไมจะมาคืน
<laughs> อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อขนม ผลไม้
มันเป็นเค้กอะแบบนี้
ใช่ มีผลไม้เต็มเลย
สามสิบบาท